ข้ามาแว
โอ๊ยทางนี้ทางนี้
ว มาแว
อยู่นี่อยู่นี่เข้ามาสิมาจับแล้ว
วจับแล้วนะ จับแล้วนะจับ
จับไม่ได้นะเอาลง
โอ้ยโอ้ย
ตลกจริงเลยอ่ะ
โอ้ยเจ็บจะมัดเลย
เอาคลานเลยเหรอคลานเลยปาดเลย
เอ อ
เปิดหน้ามาแล้ว
มีกันอยู่แค่สามคนทำไมเหมือนมีเป็นพันเลยอ่ะสงสัยเขาจะตาลายอ่ะ โอ้ยจบมาเอาเดี๋ยวแม่อยู่ตรงนี้เอาโอ้โอ้เออ แม่จ๋าแม่จ๋าลูกท่านแต่ละคนลื่นไหลเหลือเกินอ่ะข้าจับไม่ได้เลยสักคนเดียวอ่ะ
นางพี่น้องต่างคนต่างถอยไม่ยอมให้จับเพราะกลัวว่าพี่น้องคนอื่นจะเสียใจ
งั้นเออเออ เออเออเฮ้ งั้นก็ถ้าพี่สาวสามคนไม่ยอมข้างั้นท่านก็แต่งกับข้าแทนเถอะแม่จ๋า
ไม่รู้จักเด็กผู้ใหญ่ไม่อายบ้างหรือยังไง
เก๋ยอุ้ย เออ
ข้าจะมีอีกวิธีหนึ่งนะ พวกนางสามพี่น้องมีชุดประดับมุกคนละชุดถ้าหากเจ้าใส่ตัวไหนได้แล้วก็
หา เออเออ โอ้โห
คนนั้นจะได้แต่งกับเจ้า
หุ่นอย่างข้าเนี่ยนะอ่ะดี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 งั้นเอาสามตัวไม่ข้าใส่ให้หน่อยอ่าข้าแต่งด้วยทุกคนเลยอ่า ชอบชอบชอบ
ตกลงเพื่อจะไปเอาชุดมาเร็วเข้า
แหม อ่าฮะอ่ามาเลย
มาแล้วค่ะ
โอ้โหเขียวชมพูเหลืองโอ้ยเลือกไม่ถูกอ้าย เนี่ย เดี๋ยวจะทำอะไรเนี่ย
ท่านสื่อตือท่านใส่ดีนะ
เออ เออ อย่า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 คลาม ไป
อืม อ๋อ หอเจ๋ง หงอคง
อ๋อ
ทำไมเราถึงมานอนอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยทำไมนอนสบายเงี้ย
ฮะ
อาจารย์หรือว่ามีปีศาจเนี่ย
อ่ะฮะ
เอ๊ะโป๊ยไก่อะ
โอ้
พี่
ฮะ
โห
สิพี่ใหญ่ท่านหัวเราะอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ปีศาจไม่ใช่ปีศาจเป็นพระโพธิสัตว์
ฮะ
อ่า
หืม
ใช่ใช่ใช่อีอู้
โพธิสัตว์
อีอีอู้อู้ เอ๊ะอู้อู้โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาจากไหนอ่ะฮะ โอ้ อืม
เจ้าแม่สาทิพย์ไร้กิเลส
อ่า
เชิญองค์กวนอิมลงจากเขา
อ่าลง เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผู้เสียนเหวินซูล้วนเป็นแขกแปลงเป็นหญิงงามกลางพงไพรพระสงฆ์มีธรรมไร้ตัณหากิเลสหนากลับเป็นตือโป๊ยก่ายพึงให้บำเพ็ญและแก้ไขหากเฉยชาไซยากบรรลุ
อ่า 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 โอ้โอ้โอ้
อ้าว
โอ้ย ตายละ
โอ้ที่แท้เป็นเจ้าแม่หวังหมู่องค์กวนอิมเหวินซูกับปู่เสียนี่เองโถ่เอ้ยศิษย์พี่ใหญ่รู้แต่แรกแล้วเหรอ
หายไปนั่นละ ฮะ อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่เทพทั้งนั้นเลยตอนที่มาถึงอ่ะเห็นที่นี่มีรัศมีส่องเป็นประกายคิดว่าเป็นพระโพธิสัตว์น่ะแต่ไม่รู้ว่าเป็นองค์ไหนที่ลงมาไงอ่า
แล้วไม่รีบบอกทำข้าเป็นห่วงอาจารย์อยู่ทั้งคืนเลย
อ่า อ้าวโถ ถ้าบอกจะป่วยกายจะได้ไม่เป็นเขยแล้วอยากเป็นเขยตัวสั่นดิ๊ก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 อ่าอ่าอ่ามาแล้วมาแล้ว
ช่วยด้ว ย Help me
เขยมาแล้ว
ไว้ก่ายนี่ไปเถอะไป
ช่วยด้ว
โอ้ยโอ้ยใช้ภาษาเปอร์เซียเรื่อยเลยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยหนูด้วย อาจารย์อาจารย์พี่สิพี่ใหญ่ช่วยด้วย
เอาโดนมัดอยู่ต้นเนี่ยเป็นไงบ้างอ่ะดูสิเจ้าเบื่อไปเป็นเขยแล้วทำไมมาอยู่นี่มัดตัวเองแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะ
อาจารย์ เออข้าก็ไม่ได้อยากอยู่อย่างนี้สักหน่อยอ่ะ
ไม่ต้องมาให้ใครช่วยหรอก เอออ่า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 
จะทำให้สารพวกนั้นอ่ะ
เจ็บเจ็บอยู่ดิ
พวกนางกลั่นแกล้งข้า
เอาโถ่ไอ้
เออ
โถ่เอ้ยศิษย์พี่รองพวกนางไม่ใช่
ฮะ
เออ
มารปีศาจแต่เป็นพระโพธิสัตว์มา
ฮะ
เอ
ทดสอบพวกเราสี่คน
มาเจ้าหมูบื้อเจ้าหมูโง่ได้เป็นเขยพระโพธิสัตว์น่ะมันน่ายินดีปรีดาจริงเลยนะ
อหาเยอะเลย อ่ะ อาจา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องการเป็นเขยมาก
รย์ รีบช่วยข้าด้วยคราวหน้าข้าไม่กล้าแล้วต่อให้ท่านจะหักแขนหมูอ้วนของข้าข้ายังจะขอเลือกติดตามอาจารย์ไปแน่อาจารย์ช่วยข้าด้วยเถอะ
เมื่อตั้งปณิธานแล้วต้องมีจิตหนึ่งใจเดียวอย่ามีใจเป็นอื่นล่ะ
เออ เออ
อ้าวเออใช่
เออแต่ แต่ว่าพระโพธิสัตว์พวกเนี้ยใจร้ายเกินไปแล้วอ่ะ
มา ตัณหาเยอะนะเนี่ย
แปลงร่างมาเป็นสาวสวยลองจะติดป้อยก่าย
มา
มันแกล้งกันชัดๆเลย
แกล้งแล้วก็หลงกลน่ะ
โอ้ยกาย
แม่
อ่า
ที่พระองค์ทำไม่ใช่เพื่อแกล้งเจ้าหรอก
อ่า
โบราณว่าวีรบุรุษยากผ่านหญิงงามหญิงงามยากผ่านด่านเงินทองขึ้นชื่อว่าคนย่อมหนีไม่พ้นทรัพย์ตัณหาที่เข้ามายั่วยวน
เออ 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 เออโจอาจารย์
อ้าวอ้าว ปุ๊ปุ๊
ตอนไปลิงเป็นไต้อ๋องอยู่ที่เขาผลไม้อะ
อ่ะอ่ะไอ้ ฮะ
เรื่องเงินเขาไม่เคยสนใจสักกันหน่อยอะ
อ่ะโอ้โห
ส่วนตัณหาเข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 าเป็นลิงหินสสสสมองไม่มีเรื่องจากว่าหลอกอาจารย์
ฮะฮะ เฮ้ย อย่ามา เฮ้ย เจ้าเบอร์จะเข้าไปดึงหินแล้วหงอเจ๋งเป็นปลาหินหรือไงฮะ
เออเขาไม่ใช่ปลาหินหรอก
เอ้ยแล้วปลาอะไร
เออเจ้าหงอเจ๋งนะเป็นปลาโง่ต่างหากเขาไม่รู้จักเงินกับผู้หญิง
เอา เฮ้ยปลาโง่อะ
หลอกจริงๆอ่ะ
ข้าไม่รู้จักเงินกับผู้หญิงข้ารู้จักแต่คุ้มครองอาจารย์ไปเชิญพระไตรปิฎก
อ่าใช่ใช่มีแค่นี้
เอออาจารย์จ๋าก็ขอร้องละช่วยปล่อยข้าออกไปดี
ฮะ ฮะ เฮ้ยอ่าปล่อยปล่อยอ่ะ
ข้าอึดอัดจะตายอยู่แล้วอ่ะ ถ้าไม่คุยหมอ ข้าไม่มีสิทธิ์พี่ใหญ่ฝีมืออย่างเจ้าคุ้มครองอาจารย์ได้เหรอ
อ้าวอ้าว
อ่าถ้าไม่มีข้าอย่างเจ้าเนี่ยนะคุ้มครองอาจารย์ได้เหรอไอ้ถ่อ
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าอ้วนบ่นอยู่ได้เฮ้ยบ่นอะไรเลอะเทอะ
อ่า อ่า อ่า
อ้าวอ้าวเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
เอามาที่ไหนเนี่ย
อ่า
แล้วมันมันยังไงเอ๊ะอาจารย์
อ่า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 ไม่อะไรหรอกพี่เล็ง